ดาวพุธจะย้ายเข้าราศีธนูในวันที่ สอง มกราคมนี้ และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม ส่งผลให้ลัคนาราศีต่อไปนี้เป็นดวงลูกพระยานาหมื่น ลัคนาราศีมิถุน ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวและดาวเครือญาติ จะย้ายเข้าพบความรัก ทำให้มีเสน่ห์ ออร่าจับ เป็นที่รักแก่ผู้คนที่พบเจอ โดยเฉพาะเครือญาติจะคอยเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ เพราะดาวผู้ใหญ่อยู่ในภพการงานและการดำเนินชีวิต ผู้ใหญ่และเครือญาติจะคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนให้ชีวิตรุ่งเรือง และลัคนาราศีกันย์ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวและดาวการงาน จะย้ายเข้าพบผู้ใหญ่และเครือญาติ ดาวผู้ใหญ่และเครือญาติอยู่ในภพแห่งความสุขความเจริญ จึงเป็นที่เอื้อเอ็นดูแก่เครือญาติ อาจได้ของขวัญของกำนันจากพวกท่าน การงานมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะช่วยผลักดัน ให้มียศถาบรรดาศักดิ์ ไปไหนมาไหนก็ดูดีมีสง่าราศีค่ะ ถ้าชอบคำทำนายพิมพ์ที่คอมเมนต์ว่าขอรับดวงลูกพระยานาหมื่นค่ะ